สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามา
บ่กล้าทักเนาะ
นะครับ มาที่บ้าน 20 หลังนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
รักทุกคนทุกท่านนะครับ
โอเคครับ เป็นสไตล์ของช่อง Family สีทับไทยนะครับ <laughs> ต้องถือตะขอด้วย
ครับ ต้องถือตะขอด้วยครับ วันนี้ไม่มี
<laughs> วันนี้มีตะขอนะครับ ครับ พอดีมาบอกให้แกเอาช้างไปช่วยนะครับ แต่ว่าติดงาน ติดงาน ติดงาน โอเค ให้ตัวแทนไป ใคร
ก็ว่าจะให้แม่บ้านเขา
อ๋อ แม่บ้านครับ พี่เตื้อ พี่เตื้อ
ทำกับข้าว ทำอะไรก็บอกครับ
ให้พี่เตื้อไปช่วยนะครับ
ยินดีไปครับ แต่ว่า
ส่งแม่บ้านไป
ผมไม่หัวใจศิลป์ติดงานที่อุดรครับผม
อ๋อ จักมื้อ จักมื้อ
สองมื้อครับ วันที่ 18 กับ 19
18 กับ 19
ครับ อยู่อุดร อำเภอเพ็ญ
อำเภอเพ็ญ
ครับผม
โอ้ ตอนนี้นะครับ สีทับไทยนี่ออกงานเยอะมาก เยอะไหม
นี่กำลังได้ออกสองงาน
อ๋อ เดือนตุลาเพิ่งได้ออกสองงาน
ช่วงปลายเดือนนะครับผม
อ๋อ โอเคครับผม ขอบคุณมากๆ นะครับที่ส่งตัวแทนไป
ได้ครับ
ยินดีไปร่วมงานก็เป็นพี่น้องกัน
ไปแน่นอนครับ แต่ว่า
ครับผม
ต้องเดินทาง
บ่แม่นบ่ได้บอกไปก่อน
โอ้ ครับผม
บ่ได้บอกว่าจะโดน
ครับ
มันจุจะพอดี
บ่เป็นหยังครับผม
ครับ
บ้านไปก็ได้ครับ
โอเคครับผม เอ๊ะ ได้ยินข่าวว่าช่วงนี้ช้างวิ่งหนีดัง
อ๋อ ช้าง
ใช่ สุพรรษา โอ้โห ดังมากเลยครับ คลิปสุพรรษานี่คนดูเยอะมาก ขึ้นแจ้งเตือนผมนี่ผมเข้าดูตลอด
ก็เขาจะวิ่งติดกับพี่สาวของเขาครับ
อ๋อ ไปดูทั้งช้างและไปดูทั้งลูกสาว
ครับผม
<laughs> ลูกสาว เอาไปโรงเรียนแล้ว ลูกสาวนี่สวยเหมือนแม่เลยลูกสาว
ร้องหาพี่เขาไม่ให้ขึ้นรถครับ
ติดมาก นิสัยดี วิ่งหนีไหม
ไม่หนีครับ แต่ว่าไม่ยอมให้พี่ขึ้นรถ ดักไว้อะ
อ๋อ
เขาจะเปิดประตูขึ้นรถยังไงก็ดักไว้
FC บอกว่า
ครับ
ให้แม่บ้านเอาเจ้ายักษ์น้อยไป แม่จะถึงงานไหม
ยักษ์น้อย
<laughs> ดูพี่เตื้อครับ พี่เตื้อนี่โอ้ยิ้มเลย ไม่ถึงงานแน่นอน
ดูครับ โยนไม้ใส่เขาอีก
โอ้โห
จะถึงงานหรือเปล่า
แล้วสิต่อเติมหม่องใดครับนี่ เฮ็ดแนวใด
นี่เอาบังสังกะสี อ๋อ เปลี่ยนออกจากหลังน้อย แล้วก็เปลี่ยนสันไทย แล้วก็เอามาบังรถใหญ่ไว้
นายกเข้มมากดิ
หมองนี้มันก็ปลิวเปลี่ยนออกตรงนี้ครับ พายุตอน 2-3 ปีที่ผ่านมาครับ พายุมันเข้ามา
ปีนี่แหละ
ฮะ
ปีเมื่อกี้นี่แหละ
ครับผม
เบิ่งหันนี่แม่นบ่ ลมมันแฮงอะ
ก็ลมแฮง
นี่ก็จะบอกควาญเลนไปด้วยเลย
ครับ สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีทุกท่านครับ
เออ ว่างอยู่
ว่างครับผม
โอเค
ว่าง
ครับ
ไปด้วยกัน
ครับ
อันนี้ยังบ่ทันบอกลุงเหมาเลยว่าหัวเราว่างบ่ ลุงเหมาไอ้เล็ก
เหมา
เราไปด้วยกันบ่ครับ
น่าจะติด19นะแต่18ไม่รู้
เดี๋ยวค่อยไปถามลุงเหมา
แต่วันนี้แกไม่อยู่
เดี๋ยวไปธุระเนาะ
18ตอนไหนเวลาไหน
ตอนเช้า
18คันสร้างนี่ช่วงเช้าครับสร้างนี่8
เป็นเนาะ
โมงถึง9 โมง
สร้างเขาไปที่ไหน
ไม่สร้างสิไปหลายดิ
ไปยืนกินอาหาร
โอ้กินอาหาร
ยืนกินอาหารแล้วก็ช่วงพระสวดแล้วก็กลับ
โอเค
อืม ขอเรนเดินไป
มาในบารเชือกหนึ่งบารมีพรรษาก็ได้
โอ้เดินไปครับผม
<laughs> โอ้ยิ้มเลย
สาวนี่ถ้าลูกสาวพาไปไปได้อยู่
แปดทุกวันอะไรวันเสาร์ใช่ไหม
อ๋อ วันศุกร์
วันศุกร์โอ้
แมนวันศุกร์
ก็ไปโรงเรียนเด็กไปโรงเรียน
18 โมง
พอดีมันเป็นวันเขาเรียกว่าวันอะไรวันมงคลเนาะ
ครับ
ครับวันดี
วันมงคล
เขาจะจัดงานกันพิธีมงคล
จัด ช้างเขาเรียกว่าช้างแห่งานตัวผู้เนี่ยไม่ว่างเยอะ
ครับ
เออไปบอกเมื่อกี้บ้านหลังนั้นเนาะจำบ่ได้
อันไหน
เขาก็บ่ว่างคือกัน ก็คือ มันเป็น เขาเรียกว่าฉุกละหุกไม่ได้บอกไว้ก่อนสักเดือนหนึ่ง
ครับผม
ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะทำใหญ่ขนาดนี้ <chuckles> พอดีมันเป็นครั้งแรกก็เลยอยากว่าเออถ้างั้นก็ทำใหญ่เลย
ใช่ดีแล้วครับมันเป็นสิริมงคล ทางไปร่วมงานเยอะก็เป็นบุญบารมีครับผม
ครับผม
อะไรครับ
โอ้แบ่งกันกินแหละผู้สาวผู้บ่าว
กินบ่หมด
อยู่ที่
กินบะมดได้ครับผมจัดได้อยู่แล้วครับ
<chuckles> <laughs> กินบ่เบิด
กินด้วยกันครับ
บ่แม่นฮักเด้เออบ่แม่นฮักแต่ว่ากินบ่เบิด
กินบะมด
<chuckles>
เขาชอบกินได้แค่นี้นะครับเดี๋ยวที่เหลือก็ผมจะต่อเรื่อยๆอย่างนี้นะครับผม
อืม แซ่บ
ครับ
อืม ควาเรนใส่ชุดไปด้วยเด้อ
ช้างนะ
แม่น
ไปใช้ยังไงพอ
บ่ได้ให้แยงแต่ว่าหาเจอแขกมาหลายเจ้าก็
ครับผม
หาเที่ยเขาก็อยากขึ้นช้าง
ไปก็ได้ลุงเหมาสิขี่ไปเอง
เออ
โอ้เขาแต่เขาขึ้นรถไปก็งานยาง
<chuckles> แล้วแต่เจ้า
ไกลเติบได้เนาะ
อืม
ไกลเติบได้มา
ร้านก๋วยเตี๋ยว BUABAN จะติดแอร์ไหม ถ้าเป็นไปได้ก็น่าจะติดนะครับ
จัดไปครับจัดไปเลย
<chuckles>
รีบๆขายหน่อย
เอาบารมีเขาว่า
กินเลือดดิ
เอาบารมีให้พี่เตื้อขึ้นหลังไปเลยเขาว่าโอ้ยนะพี่น้อง มันสิไปฮอดบ่พี่น้อง สิแวะข้างทางกันเลย
ขึ้นรถไปนำโรงเรียนพ่อสิไหวไหว
อืมอ่ะแล้วพ่อใหญ่อยู่ไหนเนี่ยพ่อใหญ่ศรีทับไทยนี่
นู่นครับ
อ๋ออยู่หลังบ้านนะครับ
เก็บตัวครับช่วงนี้ยังไม่ได้เดินเลย
นู่นอยู่ฝั่งนู้นเลย อ้าวไปยังตกมัน
ไม่ได้ตกมันครับแต่มันต้องเก็บตัวแบบอันนี้
อยู่สันโดดอยู่สันโดด
คือแบบ
สันโดด
อ๋อ
ไอ้
สันโดด
บำรุงร่างกายก่อนนะแบบว่าเดินทางไกลสินะไม่ค่อยได้
อ๋อครับ บำรุงก่อน
ครับ เก็บตัวกินอาหารอิ่มๆเป็นสันครับผม
อืม
เงียบ
เงียบ
เวลา
แบบพักผ่อนแบบเต็มที่นะ
เรางานอะไรคือหาวเลย
อ๋อ
ยามไปคือไปอัด
<chuckles>
แบบ
อิ่มเลย
กันหลายๆกันสิก็ให้มีแห้งนะครับผม
รถคันนี้นะฮะก็คือจะเป็นรถที่เด่นนะฮะเด่นมาก ขี่ไปไหนมาไหนนี่ คือมีอยู่คันเดียว
เขาว่ารถขายน้ำแข็งนะครับ
ในบ้านช้าง รถขายน้ำแข็ง
ใช่เขาว่างั้น
โอ้ เออมันก็เหมือนนะฮะ
รถส่งน้ำแข็งเขาว่ารถส่งน้ำแข็งมาแล้วอ่ะบางคนเขาก็ว่าช้างติดแอร์ด้วยเหรอ
เออ อืม
ผมก็ตามน้ำไปครับผม
ไปตามน้ำ
ติดแอร์ให้ช้างด้วย
ติดแอร์ด้วย อืมโอเคโอเค
ครับ
กันหนาวด้วยนะครับ กันหนาวได้ด้วยครับ
ฮะ
กันหนาว
กันหนาวได้ด้วย
กันหนาวก็ได้
กันหนาวแล้ว
กันหนาวก็ได้ครับ
คันติดผ้าใบนี่กันฝนได้เลยนี่
หน้าหนาว ใช่แล้ว
กันฝนพร้อม
เวลาหน้าหนาวมันไม่ค่อยหนาวดิเพราะว่ามีบังไว้
คือมันเป็นอย่างนี้ครับที่ทำอย่างนี้เพราะว่า ช้างของผมนี่เวลาหน้าหนาวนี่เขาจะหนาวมากนะครับต้องทำแบบมิดชิดแล้วก็ลมมันเข้าไปแล้วทำให้ช้างน้ำตาไหล ที่ FC หลายคนบอกว่ากลัวช้างร้อนไม่ร้อนนะครับเพราะว่าขับไปลมจะเข้าข้างบนเย็นสบายเลยครับผม
นี่ ข้างหลังก็เข้าเหมือนกันข้างหลังก็
อ๋อ
ใช่
เข้าไปเหมือนกัน
อันนี้ดีนะครับคือลมจะไม่เข้าโดนตาช้างแล้วก็ช้างจะไม่แสบตาน้ำตาไม่ไหลด้วยครับก็เลยทำทรงนี้
จะไม่โกรก
ดีมากดีมากเห็นต้นแบบแล้วครับ
ครับผม
ว่าจะออก10 ล้ออยู่นะครับ
จริงก็ออกสิบล้อทำอย่างนี้นะครับเห็น
<laughs>
BUABAN
เข็น BUABAN
ใช่
เห็นความเสือดูสิบล้อตั้งหลายเที่ยวแล้วยังเห็นได้เลย
บึ้งเออ หาวซื้อ
เอาสิดิ
แล้วพอเวลากะคือจังว่าแหละ
เขาเวลาออกกล้องแล้ว
เดี๋ยวคันฮอตเนาะ
เห็นสั่งเนาะ
อีก2-3 ปีก่อน
เดี๋ยว BUABAN ใหญ่ไปก็จะได้รับแห่งานใช่ไหม
สร้างประทันใหญ่ สร้างประทันใหญ่ ฮะ
เดี๋ยว BUABAN ใหญ่ไปก็จะได้ไปแห่งานก็ได้ต้องมีรถสิบล้อครับ
แมนแมน
เดี๋ยวมันใหญ่แล้วเดี๋ยว3 ปีก็ใส่ยังงานได้แล้วBUABAN
บอกกล่าวชาวช้างให้ไปร่วมงานด้วยบอกครับอันนี้ก็วิ่งบอกเกือบทุกบ้านอยู่ครับ
โตเร็วด้วย
ว่าให้เขาไปร่วมงาน
ครับผม
นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวจะให้แม่บ้านเข้าไปช่วยงานครับ
เดี๋ยวเจอกันครับที่18ปลายทองเงินครับผม
<laughs> โอเคโอเค
FC ที่มี FC มาไหมครับผม
มีบอก FC ด้วย
ครับ
บอก FC ด้วย
เดี๋ยวเจอกันนู่นครับที่บ้าน
ลงช้างใหม่บ้านตาลุน
ลุง ตาลุนครับใกล้บ้านตาลุนครับผม
เออบ้านตาลุน บ้านตาลุนเชิญ
เยอะครับผม
ชวน FC นะฮะท่านใดว่างก็ นะครับมาร่วมงานเราได้นะครับงานเรามีเช้าวันที่18 ตั้งแต่
พอดีเลยครับถ้ามาก็ได้หยุด3
8 โมงถึงเที่ยงนะครับ
วันเลยศุกร์เสาร์อาทิตย์ไปเที่ยว3 วันพอดี
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เที่ยว3 วันเลย
ครับ
ลางานวันหนึ่ง
ครับ
ลางานวันเสาร์ <laughs> ลางานวันศุกร์
ครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
แล้วศุกร์ พอดีเลย
ใช่ใช่
ยาว3 วันพอดี
โอเคครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมนะฮะเดี๋ยวผมจะไปโผล่ครับที่บ้านควานช้างเชือกใดอีกนะครับควานช้างท่านใดอีกนะครับติดตามรับชมได้ครับอีกไม่เกิน20 นาทีนะครับขอบคุณ น้าไม้นะครับมากๆครับผมแล้วก็ขอบคุณไปยังพายทองเงินมากๆนะครับก็อย่าลืมฝาก
กันครับผม
ติดตาม ช่อง
แฟมิลี่สีทับไทยนะครับเข้ามาติดตามกันเยอะๆนะครับผม
ตอนนี้ดังมากนะครับลูกสาวเนี่ยสวยมากถ้าไม่ดูช้างดูลูกสาวก็ได้
ครับขอบคุณมากครับ ครับได้ครับ
ลูกสาวชื่ออะไรนะครับลูกสาว
น้องฟิล์มครับ
น้องฟิล์ม
แต่ขี้อายมากครับผม
ขี้อาย
ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ครับ
ลูกชายนี่ไม่ขี้อาย
ลูกชายเมื่อกี้อายลูกชาย
ลูกชายไม่ขี้อาย อุ้ยเอาแล้วแล้วก็อย่าลืมไปติดตาม
ไปดูน้องเขาไหมครับนั่นภาษา
นะครับช่อง พลายทองเงิน
ทองเงินครับ
ครับผม
เดี๋ยวจบคลิปนี้จะไปดู
เข้ามาดูกันเยอะๆหน่อยนะครับผมพอ
ครับ
เดี๋ยวจบคลิปนี้จะพาไปดู
มีกำลังใจหน่อยครับ
ครับได้ครับ
นะครับโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม